สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี at topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
ลุงนี้ไปบูทแคมป์ดีกว่า
Watch out!
ปืนสอง
Watch out!
เอ เค ดีกว่า Let's go เกมไว คนเหรอ
Watch out!
มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น
Watch out!
มันต้องอย่างนั้นเพื่อน ทำให้เขารู้ไปเลย ว่าเรามาเดือด
Form up on me.
แกล้งเป็นบอทเหรอ น่าจะมีคนจริง เกมนี้เดือดมาก วิ่งใส่ยับ รถไม่มีแล้วนะ รถจะบูทนะฮะ ยืนงงเลยเนี่ย ไม่มีใครยิงทันสักคนเลย ยิ่งนำยิ่งได้เปรียบ ฝั่งนี้จะมีคนหรือเปล่าวะเนี่ย
Watch out! Attack the mark!
ดันอย่างเดียว น่าจะบนบ้านนะเปล่าวะน่ะ ริมน้ำอ่ะ คือหมอกมันลงแบบเนี้ย วิ่งแบบวิ่งโง่ๆได้เลยอ่ะ น่าจะไม่มีคนเห็น เร็วเร็วเร็ว
Form up on me.
<laughs> มันเกิน ทีมยิงไม่ร่วงว่ะเป็นไปได้ว่ะทุกคน เออสวย สวย
Excellent work. Get in the car.
อันนี้ตัวบอทหรือเปล่าเนี่ย ใช่ เล่นคูณสองนี่แหละ <laughs> คุมนิ่งดีแฮะ เกมนี้แบบถล่มยับอ่ะ ไม่รู้ว่าลมทั้งหมดจะได้กี่คิวเนี่ยไล่ล่าขนาดนี้ หาเกาะเปลี่ยนก่อน เร็วขอสักตีหนึ่ง มันมืดเกินไปละ
Enemies ahead!
Snake God of the Year เฮ้ย
Help!
เนตมาแน่เลยวะ
Watch out! Enemies ahead! Watch out!